มาท่าลุ้นนำกันนะครับว่าน้ำขึ้นฮอดไสเนาะ ปึ๊บ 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 โอ้ ตอนนี้เราอยู่เลียบหน้าผาไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีถ้ำน้อยๆ นำเนี่ย ถ้ำน้อยๆ ข้างในมีน้ำตกไหลลงมาพร้อม เดี๋ยว ข้างในบ่ฮู้ว่ามีหยังบ่นะ มันเป็นถ้ำ แต่อาจสิสุดแค่นั้นก็เป็นได้นะครับ ไปต่อ โอ้ น้ำยังมาฮอดตรงนี้นะครับ เทื่อก่อนมากะน้ำอยู่หม่องนี้นะ บ่ลด แล้วกะบ่เพิ่มไปมากกว่านี้แล้วนะ สุดแค่หม่องนี้อย่างเดียวเลย ว้าย ไปต่อบ่ได้แล้ว